ยังลุ้นต่อเนื่องครับ เห็นไหม ไม่ละสายตา
สงสัยสงสัยแม่ทำอะไรไม่ยอมทำอะไรอ่ะ
น้องน้อย น้องน้อยไม่ละสายตาครับ ดู ไม่ละสายตาเลยครับ ลุ้นอย่างต่อเนื่องครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel แล้วครับ พอดีเห็นคุณแม่นั่งปอกส้มโออยู่ครับ แล้วน้องน้อยเขาก็มานั่งลุ้นอย่างนี้ครับ ดูหน้า
ช่วยไหม คนละไม้ละมือจะได้เสร็จไวๆน้อยเอาเปล่า
ดูนะ นี่น้องน้อย
น้อยช่วยแม่หน่อยลูก
เขาจะลุ้น เขาจะลุ้น เขาจะช่วยเวลาพ่อแม่ทำอะไรเนี่ย เขาจะมาช่วยลุ้น <laughs> ช่วยลุ้น ช่วยลุ้นอย่างเดียวนะ ไม่ช่วย เดินเดินเดินนั่ง
มองมองสงสัยโอ้โอ้โอ้
นอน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 ลุ้นนอนลุ้น
นอนดูดีกว่า
<laughs> นอนดูนอนดู
ทำไม ทำไมหนูเป็นอย่างนี้
เห็นนะ เห็นนะ
ฮะ
ดูติมครับติมก็ช่วยครับ ติมมาแล้วครับติมมาแล้วครับ
แทนที่หนูจะมาช่วยแม่
ติมมาช่วยด้วย ติมมาช่วยด้วย ติมมาช่วยด้วย
ฮะ
ดูน้องน้อยครับ ตี
ลุ้นเต็มที่อ่ะ
<laughs> ลุ้นเต็มที่เลยครับดูดิ
ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยลุ้น แม่จะทำเสร็จตอนไหนเนี่ย
ช่วยลุ้น ช่วยลุ้น ลุ้นอย่างต่อเนื่อง ติมทำไม ติมมาลุ้นตรงนี้ โอ้ติมมาช่วยแม่ตรงนี้ ให้กำลังใจแม่ตรงนี้ครับ มันจะมีคลิปหนึ่งที่ติมเขาจะขึ้นไปนั่งบนโต๊ะที่แม่ทำงาน แล้วก็นั่งให้กำลังใจแม่ มองตาแป๋วเลยครับเพื่อนๆ นี่ยังลุ้นต่อเนื่องครับ เห็นไหม ไม่ละสายตา
สงสัยสงสัยแม่ทำอะไรไม่ยอมทำอะไรอ่ะ
น้องน้อย น้องน้อยไม่ละสายตาครับ ดู ไม่ละสายตาเลยครับ ลุ้นอย่างต่อเนื่องครับ นี่ดูครับ ดูครับ นี่ก็คือสีสันของน้องน้อยครับ
ลุ้นแต่ไม่ช่วย
น้องน้อยแมวยิ้มครับ นี่ลุ้นอย่างต่อเนื่อง ดูติมครับ ติมก็จ้อง ดูนี่ ดูติมดูติม
หนูกินไม่ได้นะครับอันเนี้ย
นี่ติมว่า
กินไม่ได้
ติมถาม ติมกินได้ไหมครับแม่
ไม่ได้ครับ
นะ ติมกินได้ไหม ดูทำตาตีตีครับ ดูทำตาตีตี ติมทำตาตีตีดู ติมกินได้ไหม นี่น้อย ไม่ละสายตาเลยครับ ดูจ้องชนิดที่ว่า
หนูต้องการอะไรลูกนะ
เป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะตากผ้าล้างจานหุงข้าวทำอะไร น้อยก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับเพื่อนๆลุ้นตลอด ช่วยส่งกำลังใจให้ ช่วยส่งกำลังใจให้ ดูดิดูน้องทำหน้าตา อะไรพ่ออะไรบ่นอะไรพ่อฮะพ่ออย่าบ่นนะน้อยกำลังให้กำลังใจแม่อยู่ นี่นะ ผมจะชอบเสียงเขามากเสียงน้องน้อยอ่ะเอาของเขาอ่ะน้อยครับจับหน่อยนะลูกแม่จับแม่จับแม่จับติมดูติม ติม ติมลุ้นด้วยติมลุ้นด้วยเดี๋ยวมองหน้าติมชัดๆติมลุ้นด้วยครับนี่มองทางนี้ทางนี้นี่ติมลุ้นด้วยนะไอ้อะไรลงในถ้วยติมบอกอะไรลงในถ้วยนะกินได้เปล่า <laughs> ติมกินไม่ได้ครับ ดูน้องครับ อย่างต่อเนื่องครับ ลุ้นจนทำเสร็จอ่ะ น้องน้อยอ่ะลุ้นจนเสร็จเลยอ่ะดู โอ้ นะครับน้อย ไม่ครับตั้งใจจริงๆเลยอ่ะตั้งใจลุ้น <laughs> ลุ้นอย่างต่อเนื่อง ดูติมก็มองใหญ่เอ๊ะกินได้ไหมเนาะกินได้ไหมนะ กินได้ไหมดูแล้วกินไม่ได้สงสัย
กินไม่ได้
ดูตาเริ่มตีอีกแล้วเริ่มตีอีกแล้ว เริ่มตีอีกแล้ว เดี๋ยวพอหันมุมใหม่หันมุมใหม่ จะได้เห็นชัดๆจะได้เห็นชัดๆนี่น้อยไปแล้วพ่อกวนน้อยไปแล้วนู่นน้อยไปนู่นแล้ว
นี่หนูนั่งตรงนี้ดิลูก
น้อยมานี่ลูกมาเร็ว
นี่นั่งตรงนี้นั่งมองแม่ตรงนี้มา
นั่งไปนั่งลุ้นตรงนู้นแล้วพ่อเข้าใกล้ไม่ได้ไม่อยากให้อุ้ม <laughs> ไม่อยากให้โดนตัว
แต่แม่ห่วงตัว
ห่วงตัวมากๆห่วงตัวสุดๆอ่ะ ดูติม ติมครับ <laughs> ห่วงตัวสุดๆอ่ะดูดิหวงสุดๆอ่ะ <laughs> ติน้อยจับหน่อยดิฮะ อุ้มหน่อยดิดูครับเพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นไหม เขาจะไม่ค่อยอุ้มอ่ะถ้าจะอุ้มนี้ต้องบังคับเขาอ่ะ บังคับอุ้มอ่ะมากอดหน่อยครับโอ้ไม่ยอมไม่กอดเลยอ่ะอะ ไปดีกว่าไปดีกว่า <laughs> พ่อกวนไม่ลุ้นแล้วไม่ลุ้นแม่แล้ว <laughs> พ่อกวน พี่อ้วนทำอะไรครับ ฮะ พี่อ้วนทำอะไรครับนี่ เดี๋ยวพี่อ้วน นี่ทำอะไรเนี่ยพี่อ้วนจ้องอะไรครับดูฮะ ดูอะไรครับ คลิปของผมนี่จะถ้าผมทำมานี้ก็จะเป็นคลิปตอนกลางคืนทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆ นี่ก็นู่นไปนั่งลุ้นตรงนู้นแล้ว <laughs> นั่งลุ้นตรงนู้นแล้ว นี่ติมดูติม ติมครับ ติมก็เฝ้าแม่ไม่ไปไหนเลยครับนี่ดูครับ ติมเฝ้าแม่ไม่ไปไหนเลยครับ นี่ครับโน่นน้องน้อยนี่คุณแม่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับขอบคุณมากๆครับ อาจจะเป็นคลิปพื้นๆครับแต่ก็ อยากให้เพื่อนๆเห็นความน่ารักของน้องๆครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามและรับชมช่องแมวยิ้ม channel ครับสวัสดีครับ